เดี๋ยววินิกมา
มอไซค์ข้างหลัง
รถ
น็อกเฉย
เฮ้ย ร่วงว่ะ
ไอ้เหี้ยบอกโปรปะเนี่ย
ตบเลยตบเลยมา
เฮ้ย
เปล่ามาสี่ตัว
What the fuck ตัวติดบั๊ก
มา พร้อม
ตัวแรกนะ
เฮ้ย ไม่ได้เลย
เดี๋ยวกูน็อกให้ตัวแรกเลย
ไปถึงท็อปบัต
เอาไอ้โอ๋ เฮ้ย
ก็มาดิครับเหมือนหล่ออีเวน
ลูกซอง เอาเรื่องว่ะ
ตอนรู้จักตอนกำนันแป๊ดป่ะไอ้สัตว์
จากแต่กำนันปังอะ
ฮัลโหลกูเล่นกับใครเนี่ย
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
ดูอยู่ไอ้เหี้ย
เด็กกู
ใต้บ้านมึงเหรอ
แม่มี
โดดลงมาหน้าต่างข้างนอก ทำให้ได้
เชิงได้อยู่
เชิงกูไม่เข้านะ
อยู่ทางนี้ใครอยู่เบอร์ 4อ่ะ บ้านนี้มีปะภาค 3อ่ะแฟง ว่าเราอยู่บ้านภาค 3
กูจะน็อก 7K เบอร์เรียว
มีอีกตัวหนึ่งนะหน้าบ้านวิ่ง สองตัว
เจมส์ค้ำหน่อย
ทำอยู่
เจมไปเจมไปเจมไป
เออตัวท้าย
ไอ้ตรงกู
เจมไปเจม
มันอยู่บ้านกู
เจมไปดิ
เออกูเดินอยู่
อยู่ใต้บ้านกูตัวท้าย
หลังบ้าน
เจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
เจ็บทุกตัวตอนนี้
กูโดดออกหน้าต่าง
มันโดดออกเหมือนกันปะ
มันอยู่ในห้องบนนี้เลยตัวท้าย ให้กูโดดลงมา เฮ้ย ไอ้สัตว์ไอ้เย็ดแม่
7K
สัตว์ดู
เฮ้ยพลทหารเบอร์หนึ่งทำไรอ่ะ พลทหารเบอร์หนึ่งไอ้เหี้ย
พยายามวะ เขายิงกันเพื่อนไปฟาร์มน้ำตาจะไหล
ในศพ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 
ผมกดลงไม่ได้นะผมมีในใจก็เสียดายมากเลยผม
มันอยู่ที่ใจ
กดไม่ได้ผมแค่นั้นใช่ไงในใจผมคิดแล้วว่าไอ้เหี้ยผมอยากจะไปช่วยแต่กดไม่ลงเงี้ยนะ
พล พล พล
เขาหนีกันไม่ควัก
ทหารเบอร์หนึ่งกูไปนู่น กูบอกเลย
โอ้ยเหี้ยแล้ววงอยู่นี่ด้วย
ไอ้เหี้ย
เวลาชุบได้ไม่ลังเลย
ก็เมื่อกี้ผมจุ๊บไปแล้วนะ
พลทหารเบอร์หนึ่ง ไม่เป็นไรตรงนี้สถานการณ์ปกติแล้วเฮ้ย
เห็นกูนิ่มขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยถ้าเป็น
เขาเลิกเคอร์ฟิวแล้ว
<laughs>
เมื่อกี้เคอร์ฟิวไง
พวกแหกด่านอะ
เกือบไม่รอดไอ้สัส
อะไรเคอร์ฟิวมีเหรอไม่มีไหมเหรอ
ไอ้สัตว์เอ้ยหมายถึงในเกมคุยกันใน
ไอ้ใครเอาเบอร์เรียว
อ๋อ
เกมไอ้สัตว์เอ้ย
คิดว่าจริงจังตลอด
โอ้โอ้โอ้
เอาโอ้โอ้เขามายิงกันโอ้โอ้
โอ้
ใครเอาเบอร์เรียวบ้าง
มีเอาจิ้มให้หน่อย เข้าไปเลยตรงนี้
ไม่มันจะขึ้นอยู่ข้างบน
ตรงไหนวะ
มาร์คสี่เสาไฟฟ้า
แล้วกูแคมป์อยู่นี่ให้แล้วกัน
มึงเคยเห็นโดนเหมือนยิงนกอะ
<laughs> กูว่าไปแล้วมั้งเหี้ยรถทับแล้วมั้ง
เหมือนยิงนกอะ
เรื่องนี้น่าขึ้น
ไหนอ่ะ
ขึ้นได้ปะ
เอ้ยมันต้องทางนี้
อะไรอ่ะ
เป็นนะ
เอาเพลงใครเก็บแล้วอ่ะใต้บ้านเนี้ย
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
เออ
เอาว่าปรับกระแสมาแรก
โรนัลโดอ่ะ ก็จิ้มไว้ให้เมื่อกี้
ปอกกระแสงมา
ไม่ทันหรอก กูแคมป์แล้วตรงเนี้ยยาวๆเลย
ว่านี้ให้ก็
ได้อยู่นะ
จะเล่นตรงไหนรวมกัน
ได้ทั้งโซน อุ้ยเกินหัวเลยนะเนี่ย
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอย่าวัดสุดนะ โดนนัดหนึ่งก็ต้องแอบแล้ว
หัวใส่กูอ่ะเนี่ย
ตัวหลังว่านน็อกตัว
เออลูกเดียวดิซ้ำได้ปะ
ทำไม่ได้มันอยู่หลังกำแพง
พี่อยู่มุมผมยิงได้นะเว้ย พี่ได้บ้านนู้นเหรอ
มึงกินเลย ไม่อยู่กำแพง
เฮ้ยโอดินระวัง
อุ้ยมึงโปปะเนี่ย
แม่นจังวะ
ไอ้สัตว์รู้ทุกจุด
โคตรแม่น เจมาคูณสี่กว่าไปใช่ปะ ตัวบอลยังอยู่
มุมมึงดี
นั่น
พี่อยู่
ว่าโดนแล้วมั้งเนี่ย
โอ้น็อกไปแล้วหนึ่งแล้ว
มาไป
เฮ้ยมันแม่นมากเลยนะเว้ย
ประธาน ใครมีรถมารับมึงวะพี่ไอ้เหี้ย
เรามูฟ
ว่าต้องดีกว่าเนี่ย
ปล่อยว่า regroup เล่นบ้านเดียวดีกว่าวะ
เดี๋ยวดินเข้ามาอีก เขามีมันเห็น
พี่ปากไฟเหี้ยอะไรวะ
โอเค จะกดควัน
เหี้ยแค่ออปชั่นหาเฉย
จะกดควันเลยสัตว์
ความโรคสุดตัว
โทรเรียกแก๊ปไบค์ได้สัตว์
ไอ้พี่มันรับทีละคนเลยพี่
เอาหน้าที่
มากูไปเองปะ
หน้าที่แฟงว่ะ
นาทีกู
แล้วกูไปก่อนเที่ยวแรก
เก็บไป
กูรอหลังตึก
ไปเล่นตรงนั้นก็ได้นะเฮ้ยไม่ต้องหนีหรอก
ไม่เว้ยพี่แค่กลัวมันตีอ่ะ
ไปเล่นเพิ่มก็ได้มันจะได้กลัว
กูว่าตรงมึงอะ work กว่าในคอกหมา
ตอนนี้มันต้องหนีกูเว้ยพี่ไอ้เหี้ย
มันยังกลางอยู่เลย
มันสามล้อหรืออะไรพี่
อย่าพากูล่วงรถนะ
รอ นี่ก่อน
ระดับ
มันก็รู้ดิว่าเราหนีอ่ะ
ขับไงก็ได้อย่าตีลังกา
เออปล่อยมาเลยพี่
ไม่แม่นมันไม่แม่นมันไม่แม่นไปเลย
เออ
เออไป
ผมอยากมี
ปอดก็แตก
ขอเข้าใจครับพี่ยาม
เอาเก็บเสียงมันก็ได้นะ ใช่ปะล่ะ
เอาแบบ
ไอ้คุณทำได้กูปืนเลยเหรอ
มันเล่าอ่ะ
เฮ้ยมันวิ่งขึ้นไปแล้วขึ้นเราไปแล้วตัวนึงขึ้นเราไปตัวนึง โล่งเลย
เราก็โล่ง
เห็นปะกระเด็นไปแล้วเห็นมั้ยน่ะที่อยู่บนขอบเขาอะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เอ้ยไม่สะใจว่ะเอาปอกกระแสงมาเอาดิน เสียงแม่งยังไงก็ไม่รู้
ใครมีกระสุน AK
มีน้อย
ตรงเนี้ยพี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อ่ะเนี่ย
ถึงในเคเยอะเหรอ
มีปะ
เดี๋ยววินิกมา
มอไซค์ข้างหลัง
รถ
น็อกเฉย
เฮ้ย ร่วงว่ะ
ไอ้เหี้ยบอกโปรปะเนี่ย สเปรย์อย่างรัวเมื่อกี้ เอาของลงมั่ง อยากไปเอาของว่ะ
เฮ้ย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  มันจอดดอบว่ะ
มันยังกดหัวไปแหละ
มันเจาะข้างบนมันเจาะข้างบน
มันยังกดหัวนะ
ไม่มีมุมเล่นนะ
มันกี่ตัววะบนรถอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ
ยิงอ่ะโอ้
ไม่รู้ไม่เห็นไม่เห็น
ฮะ
น่าจะมันกับคนขับสองคนมั้ง
ล็อกตรงไหนล็อกตรงไหน
น็อก mark สาม
เดี๋ยวเผื่อซ้ำให้ได้
อยู่บนหัวเรา
ซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำแล้ว mark สาม
โอเคมันโดนงัด
หน้าเราตื้อใส่ไป
เออมันโดนตีอื่นใส่
สโมกมันโดนสโมก
แต่ว่าน่าจะอีกสองตัวได้
น่าจะสองนะ
กูต้องขึ้นไปทางแม่งว่ะ
ลาเบนเงียบกริบเลยนะ ไอ้ตีลาเบนต้องถอยวะ
เฮ้ยเราต้องเดินว่ะ เราต้องเดิน
รอก่อนนะรอก่อนก็ได้
ไม่รอได้รอได้พี่รอรับตียันมังกรเรา
รอก่อนเฮ้ย จุจังวะ
อย่าทำนะอย่าทำนะ
หัวกูหายอีกแล้ว
นี่ไง mark สามมาไปเอาของเนี่ย แล้วอยู่บนเขาจะแล้ว
ไกล
เฮ้ยมันตีกันว่ะ
น็อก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 
จะตีกันเนี่ย
อยู่ตรงห้องน้ำนะ
เจ็บมากเจ็บมากเขาเจ็บมาก
ปั๊มยาอยู่
ห้องน้ำไหนห้องน้ำไหน
เล่นเอาเล่นเอา
ไอ้เหี้ยซ้ำไป3 เม็ดไม่ตายเหรอวะ
โดนเกาะบ้างถ้าดึงทันก็จบ
รอรับหลังก่อนดีกว่า
ซ้ำซ้ำซ้ำ
รอรับหลังรอรับหลังรอรับหลัง
ไอ้ช็อตรัวสองอันเลยสัส
จอมุฟ
ยังอยู่นะยังอยู่นะ
มากูซ้ำนะกูซ้ำนะมาอยู่บ้านนะ
ยังอยู่ในห้องน้ำมีนะ
วันนี้มีบ้าน mark สามมีบ้าน mark สามมี
ไป หลัง
รอรับหลังดีกว่าพี่รอรับหลัง
แล้วถ้าเรา
ต้อง
ปืนบ้างไอ้สัตว์
เคลียร์ตี้เราเดิน ลายนั้นได้นะ
ต้องรับที่หลังก่อน
เฮ้ยบ้านนั้นบิ move ละ move ละ บ้านที่ยิงกูรอบแรกอะ
นะ
กูตีห้องน้ำใครตีบ้างอ่ะ
ลายนี้นะ ลายบนนะก็ลายบนนะมูฟแล้วนะ
กูอยากตีห้องน้ำ
ห้องน้ำมีเหรอวะ
มีตัวนึงมันวิ่งเข้าไปอ่ะ
หย่อนเน็ตไปเลยกูมีเน็ตให้
กูโยนหล่น
ลายบนขับไปแล้วนะเว้ยลาเบนอ่ะ2 คันออกไปแล้ว
ไอ้ชิปืนลั่น
2 คัน
ตามมา
เคลียร์ห้องน้ำเคลียร์
มีกระสุน AK ป่ะวะ
มี
มาหนึ่งแถวซอกแถวซอกมาหนึ่งแถวมาหนึ่งมาเนี่ย
ตั้งอยู่ เกมสุด AK ไม่ได้ใช้ใช่ไหม เกมสุด AK ไม่ใช้ป่ะกูได้ตอบให้
โอ้ตามโอ้วิ่งตามละ เดี๋ยวหาโพให้เล่นก่อน
อยากได้ option เพิ่ม
บ้านมีตีหนึ่งบ้านมีตีหนึ่ง
ต้องยิงให้ตีมาหนึ่งมันเคลียร์ของก่อน
บ้านนี้มี
บ้านมีตีหนึ่งไอเจนต้องตีบ้านหน้าแล้ววะ ถ้าจะเอาอ่ะ
กดกู ฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงไง
หาอยู่อ่ะหาไม่เจอ
บ้านยิงบ้านยิง
เจอแล้วเจอแล้ว
บ้านอยู่ในวงเนี่ยเราต้องเดินที่สูง
จ้ะ
เดินมาเล่นได้ปะเดินซ้ายไป
ตอนนี้ไปแต่เนี้ย
อุ้ย
มาเป็นหนึ่งก่อน
บนบนบน
กูตายวงไอ้สัส
ให้ชุบไป
ไม่ไปเลยไปเลยเฟส 3ละ
โหยิงฟรีเลยเฮียตี้บนอ่ะ
ไอ้สัส
ออกไปเอาออกไปเอามอเตอร์ไซค์ได้
พี่ไปสโมกไหม
เพิ่ง drop ไปเมื่อกี้
ปั๊ม
เอามอเตอร์ไซค์ไปได้
เป็นหัวต้องเอาสโมก
มันอยู่มาร์กหนึ่งไปที่ห้องน้ำมึง
เห็นบ้านสโมกวางไว้อยู่อ่ะ
ออกไปเอามอเตอร์ไซค์มา
ปูขึ้นมาลูกตรงนี้เลย
กูก่อนแล้วค่อยเอามาไฟหนี
ต้องอยู่กับไว้นึงเดี๋ยวไม่ต้องรีบตอนเนี้ย
ไม่สมองจะหมด ไม่มีบัฟเหรอ
อันสุดท้าย
เติมกัน
มอไซค์เลยนะ ไปเลย
มุดหนีแล้วไปเล่นบนแล้ว
ไปเลย
หลังเขานี่ไหม
เออก็เอาต้องไปแล้ว
นั่นแหละ
จะเล่นก่อนนะ
ซ้าย
ขวาขวาขวา
มีฉีกขวา
ไอ้เหี้ย ยังไงก็ตาย ยังไงก็ตาย
Infinite power.
เฮ้ย
ใจเย็นก่อนใจเย็น ตัวนึงล็อกเฉย
ไหน
ล็อก